ถ้าวันนี้เวทีนี้ไม่ใช่เราไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ถ้าเรามี mindset แล้วก็ความต้องการที่แน่วแน่ว่าเฮ้ยเราอยากจะมงนะเราอยากเข้าไปในเวทีระดับประเทศไปต่อค่ะความพยายามไม่เคยทรยศใครแน่นอนถ้าเรามีจิตใจที่ตั้งมั่นมากพอค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณมีนาครับ เชิญครับ แนะนำรุ่นน้องหน่อยครับ ในฐานะของรุ่นพี่บนเวทีนี้ และก็รุ่นพี่บนเวทีระดับประเทศครับ
ก็ถ้าแนะนำตอนนี้เลยก็อยากบอกให้เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่ารอบต่อไปก็จะเป็นการเดินครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่อยากให้ฟังเสียงคนต่างๆที่มาแนะนำทุกอย่างใส่ข้อมูลใส่หัวเรานะเวลาเนี้ยอยากให้เลือกสิ่งที่รู้สึกว่าฉันเดินแบบเนี้ยเป็นตัวเองมากที่สุด อย่าไปฟังว่าแบบใครบอกว่าทำอย่างนั้นสิทำแบบนี้ทำท่านี้อะไรอย่างเงี้ยให้เราไตร่ตรองดูอีกทีว่ามันใช่ตัวตนเราหรือเปล่าเราถนัดหรือเปล่าค่ะแล้วมันจะออกมามั่นใจมากที่สุดค่ะ
นี่คือคำแนะนำที่ดีกับรุ่นพี่นะครับที่ได้ผ่านเวทีมามากมายเหลือเกิน คุณอุ้มครับในฐานะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาแน่นอนว่ากว่าคุณอุ้มจะเดินทางมาถึงมงกุฎสีทองแบบนี้สวยๆแบบนี้ แน่นอนว่าต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะมากๆ ให้กำลังใจน้องๆหน่อย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อก็ดี หรือน้องๆที่กำลังจะได้เข้าสู่สังเวียนบนเวทีในการตอบคำถามในรอบหน้า ให้กำลังใจน้องๆหน่อยครับ
ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะที่อยู่ด้านหลังไม่ว่าคุณจะเข้ารอบผ่านเข้ามารอบลึกขนาดไหนการที่แพ้มันไม่ได้หมายความว่ามันวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ หาความตั้งใจ ถามเป้าหมายของตัวเองให้ดีที่สุดจับมันให้แน่นแล้วเดินไปให้ถึงค่ะกว่าที่อุ้มจะมายืนอยู่ตรงนี้เวลานี้อุ้มผ่านเรื่องราวมากมายจริงๆ แต่อุ้มก็บอกตัวเองเสมอว่า อุ้มจะไม่หยุดค่ะอุ้มเปรียบตัวเองเหมือนเป็นนาฬิกาค่ะมันจะหยุดเดินต่อไปข้างหน้าก็ต่อเมื่อมันถ่านหมดหรือว่ามันตายมันก็เหมือนกับชีวิตคนเราอะค่ะอยากให้สู้ค่ะ แบบอย่าเอาอย่าเอาความเสียใจมาทิ้งวันนี้ในเมื่อเราไม่ประสบความสำเร็จความสำเร็จมันเป็นมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราเต็มที่กับมันค่ะ
เสียงปรบมือให้กับเธอด้วยนะครับคำแนะนำที่ดีกำลังใจที่ดีจากรุ่นพี่เรียนเชิญคุณมีนาครับ กำลังใจที่จะมอบให้กับน้องๆครับที่ไม่ได้ไปต่อก็ดี หรือว่าที่กำลังจะเข้าสู่บนเวทีในรอบตอบคำถามส่งกำลังใจได้เลยครับ
ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบมานะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้มันเป็นความฝันของคุณจริงๆ เชื่อว่ากลับไปพัฒนาแล้ววันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราได้เหมือนกันค่ะ อย่าท้อค่ะ
ขอบคุณมากครับและท้ายที่สุดนะครับให้ทั้งสองท่านได้ฝากผลงานครับเพื่อที่จะให้ด้อมติดตามแล้วก็มีแฟนคลับเพิ่มแบบนี้เรียนเชิญเลยครับคุณอุ้มและคุณมีนาครับ
ค่ะก็อ่า ละครพรชีวันค่ะตอนนี้ทางช่องสามก็ใกล้จะจบแล้วยังตามดูกันได้นะคะตัวละครดารายังออกมาอีกนิดนึงแล้วก็ต่อไปวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะเป็นต่อนะคะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะและในอนาคตก็กำลังจะมีหยดฝนกลิ่นสนิมนะคะซีรีส์ค่ะก็ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนในตัวในใน part ของอุ้มนะคะ ก็อยากให้รอติดตามนะคะ ซีรีส์ของเราสองคนนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่นะคะ แต่เชื่อว่าเร็วๆนี้แน่นอน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนใน part ต่างๆ ในงานต่างๆ หรือบทบาทหน้าที่ต่างๆ ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับเธอทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณอุ้มและคุณมีนา ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยนะครับสำหรับในช่วงนี้ต้องบอกว่าเธอยังคงอยู่นะครับ เพื่อที่จะส่งกำลังใจให้กับน้องๆด้านหลังเวที เพื่อที่จะได้ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวมิสแกรนด์นครราชสีมา และก็ครอบครัว